เรื่องย่อละคร รากแก้ว ออนแอร์ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ หากเปรียบชีวิตเหมือนต้นไม้ รากแก้วคือสิ่งที่ยึดลำต้นไว้ ทั้งยังเป็นทางเดินอาหารหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เติบโต ถ้าต้นไม้ต้นนั้นได้รับการดูแลอย่างดี ด้วยการใส่ปุ๋ยให้ถูกประเภท ส่งผ่านทางรากแก้ว ต้นไม้ต้นนั้นก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มีความสมบูรณ์ เติบโตเป็นไม้ยืนต้นที่มั่นคง โรยทองทราย สาวสวยที่เติบโตมาอย่างคนที่มีรากแก้วไม่แข็งแรง เพราะถูกเลี้ยงดูโดยลังลอง พี่สาวบุญธรรม ด้วยความรักแบบมากมายเกินจริง และเป็นความรักที่ไม่ใช่แค่ฉันพี่น้อง แต่ลังลองรักทรายแบบคู่รักในเพศเดียวกัน ความรักความหลงไหลทำให้ลังลองควบคุมทรายทุกอย่าง ไม่ยอมให้พบปะผู้ชาย ทั้งยังพร่ำสอนว่าผู้ชายคือเพศที่น่ากลัว คอยจ้องแต่จะทำร้ายเพศหญิง ในขณะที่ทรายก็หาทางออกด้วยการทำตัวออกนอกลู่นอกทางต่างๆ ทั้งหนีเที่ยวใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบสุดขีด เพื่อท้าทายความถูกต้องที่เธอไม่เคยพบในชีวิต เธอทำได้ทุกอย่าง เช่นแย่งแฟนเพื่อนสนิท หรือทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ลังลองโกรธและไม่มีความสุข เพราะความรักของลังลองสร้างความหวาดกลัวให้ทราย ทรายจึงพยายามหนีจากชีวิตที่ตกเป็นทาสอารมณ์รักของลังลอง จนถึงตั้งใจว่าอยากจะหาผู้ชายสักคน ใครก็ได้ที่จะแต่งงานกับเธอ และช่วยให้เธอหนีพ้นจากชีวิตที่เป็นอยู่ เมื่อถูกความรักบีบคั้นจิตใจ ทรายจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพื่อประชดลังลอง โชคดีที่เจอผู้ชายดีๆอย่างกิดา แต่ก็น่าเสียดายที่กิดาเป็นคนที่มีภรรยาแล้ว กิดามีภรรยาอย่างชาละวี หญิงสาวธรรมดาธรรมดาที่ชีวิตปกติไม่มีอะไรน่าสนใจ ทั้งยังเป็นคู่สามีภรรยาที่ยังไม่เคยสามารถเรียกว่าเป็นครอบครัวได้เต็มปาก เพราะกิดาทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ ทิ้งให้ชาละวีทำงานอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวอย่างหงอยเหงา นานๆจึงจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน สำหรับกิดา ทรายเป็นเหมือนความตื่นเต้นในชีวิตที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ภรรยาของเขาไม่มี ทรายจึงทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหว ในขณะเดียวกัน ลิบดิน ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มาพร้อมกับความรูปหล่อ ร่ำรวย และหลงรักทรายอย่างจริงจัง ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะได้แต่งงานกับทราย งานนี้ทรายจะหลบพ้นความรักแบบที่เธอคิดว่าผิดปกติของลังลองได้อย่างไร และระหว่างผู้ชายสองคน คนหนึ่งให้ความอบอุ่น และมีลักษณะของพ่อที่เธอต้องการ แต่เขามีครอบครัวแล้ว กับอีกคนหนึ่งที่พร้อมทุกอย่าง ทรายจะตัดสินใจอย่างไรต้องติดตามชม